สวัสดีครับทุกท่านสวัสดีทุกท่านนะครับที่ชอบในการปลูกต้นไม้นะครับ คลิปนี้ก็มา เข้าสู่เรื่องของต้นเงาะนะครับมาตอบคำถามนะครับ เกี่ยวกับอาการไหม้ของใบเงาะนะครับ พอดีของผมมีต้นที่ปลูกใหม่นะครับปลูกได้ประมาณสัก15 วันแล้วนะครับ ก็จะมา อัปเดตให้ทุกท่านดูนะครับ หลังจากที่ถ่ายคลิปนะครับท่องเที่ยว วิถีเกษตรนะครับก็สลับกันกับ ดูแลต้นไม้นะครับ ส่วนคลิปนี้วันนี้นะครับก็จะทุกท่านเนี่ยดูแล เกี่ยวกับต้นเงาะใหม่ นะครับแล้วก็อาการของ ใบไหม้นะครับ ว่าเกิดจากสาเหตุอะไรนะครับ อย่างต้นเงาะต้นนี้นะครับนี่ฮะอันนี้ต้นเงาะปลูกใหม่นะครับ ลงดินมาแล้วนะครับ15 วันนะครับก็เริ่มแตกยอดใหม่นะครับ นี่ครับยอด นะครับแตกยอดใหม่ นี่ครับข้างล่างก็จะเริ่มแตกยอดใหม่นะครับ การปลูกเบื้องต้นนะครับผมก็จะขุดดิน นะครับบริเวณเนี้ยนะครับประมาณอยู่ประมาณ เมตรนะครับลึกสักประมาณ30 เซน นะครับจะปลูกแบบสูตรใหม่นะครับปลูกไม่ลึกนะครับ แล้วก็ใช้ ปุ๋ยหมักนะครับที่เป็นเศษหญ้านะครับ เศษฟางเศษแกบเนี่ยนะครับเอามาใส่ นะครับอันนี้คือผมจะทำให้2ต้นนะครับจะทำให้แตกต่างกัน นะครับเพื่อที่จะ ได้ดู นะครับว่าเป็นอย่างไรนะครับ ว่าเขาจะแตกต่างกันอย่างไรนะครับ นี่นะครับ มีหลายท่านนะครับสอบถามมาผมก็ไล่ตอบคอมเมนต์ยังไม่หมดนะครับ นี่ครับ อาการใบไหม้แบบนี้นะครับเห็นไหมครับ เนื่องจากว่าเกิดจากภาวะนะครับต้นเงาะ นะครับต้นเงาะจะเป็นพืชที่ ทนความร้อนไม่ได้นะครับ ขาดน้ำไม่ได้นะครับ แล้วก็ให้น้ำเยอะมากก็ไม่ดีนะครับ ต้นเงาะจะเป็นอะไรที่แบบพอดีพอดีทุกอย่างนะครับทุกท่านเนี่ยต้อง ใจเย็นนิดนึงนะครับเวลาปลูกนะครับนี่ ต้นนี้ก็ไหม้เหมือนกันนะครับเนื่องจาก ตอนที่ซื้อมาเนี่ยนะครับทางร้านเนี่ยเขาเลี้ยงอยู่ ในถุงแล้วก็ในโรงเพาะชำนะครับ พอ เอามาปลูกจริงๆแล้วสภาพอากาศเนี่ยนะครับร้อนนะครับก็จะทำให้ใบไหม้นะครับ สาเหตุแรกอากาศร้อนนะครับ สาเหตุที่2นะครับ ใส่ปุ๋ยมากเกินไป นะครับ บางท่านอาจจะซื้อมาไม่ได้ใส่ปุ๋ยเลยนะครับ ปลูกเลย แต่ทางร้านเนี่ยเขาใส่ปุ๋ยไว้แล้วนะครับ ก็จะทำให้ใบไหม้ได้นะครับ ในระยะที่ลงดินนะครับ 10-20 วันนะครับ สาเหตุที่3นะครับ แหล่งน้ำ นะครับ ที่เอามาลดเนี่ยนะครับ ก็จะมีแร่ธาตุที่ ทำให้ต้นเงาะเนี่ยนะครับ ได้รับมากเกินไป ก็จะทำให้เกิดอาการใบไหม้ตามขอบแบบนี้นะครับ เหมือนกันนะครับ แล้วก็สาเหตุที่4นะครับ โรคพืชนะครับโรคอาการใบไหม้นะครับ ตามขอบพวกนี้นะครับ แต่ต้นนี้คือ ไม่ได้มีปัญหานะครับ โรคพืชเนี่ยก็จะเป็นเกี่ยวกับเชื้อรานะครับ เชื้อราบางทีเราใส่ ปุ๋ยรองพื้นนะครับ ใส่ เศษหญ้ารองพื้นเนี่ยนะครับ หรือว่าดินเนี่ยมีเชื้อรา ก็จะทำให้เกิดอาการใบไหม้ได้นะครับ วิธีแก้ไขนะครับ วิธีแรกนะครับ ถ้าเกิดอากาศร้อนเนี่ยนะครับ ก็ หาที่บังแดดให้ก่อนนะครับ อันดับแรก นะครับ หาที่บังแดด แล้วก็หาเศษหญ้าเนี่ยมาคลุมพื้น นะครับ รักษาความชื้นนะครับ ปลูกใหม่ห้ามใส่ปุ๋ยนะครับ ถ้าเป็นปุ๋ยพวกปรับสภาพดินได้นะครับ ปุ๋ยมูลค้างคาวได้นะครับ แต่ถ้าเป็นปุ๋ยที่มี ยูเรียสูงนะครับ ห้ามใส่นะครับ แล้วก็ อีกสาเหตุหนึ่งนะครับ ไหม้ทั้งต้นนะครับไหม้ทั้งต้นก็คือไหม้จากยอดนะครับ ถ้าเกิดไหม้จากยอดลงไปนะครับ อันนั้นเป็นโรคนะครับโรคเชื้อรานะครับ ก็ให้ทุกท่านเนี่ยหายาป้องกันเชื้อรานะครับ มาฉีดบริเวณโคนต้นนะครับ แล้วก็บริเวณใบ นะครับ แล้วก็แต่งตัดใบที่เขาไหม้เนี่ยทิ้งนะครับ ถ้าเกิดไหม้ทั้งใบนะครับ แต่ถ้าเกิดไหม้จากขอบแบบนี้ไม่เป็นไรนะครับ เนี่ยอันนี้ก็เกิดจากแมลงมากัดนะครับ ควรจะฉีดยาด้วยนะครับ แต่ถ้าเกิดไหม้แบบนี้นะครับเขาเรียกว่าอาการใบแก่นะครับ เป็นปกติของต้นเงาะนะครับ นี่ครับ ก็เลยถือโอกาสมา ตอบทุกท่านนะครับ เพื่อที่จะ ได้เรียนรู้ไปด้วยกันนะครับ ต้นนี้ก็ปลูกใหม่นะครับ ต้นนี้ผมปลูกอยู่ที่อุดรธานีนะครับ ไม่ได้ปลูกอยู่ในสวนนะครับ พื้นที่นี้ส่วนมากก็จะไม่ค่อยมีต้นเงาะนะครับ ก็เอามาทดสอบปลูกดูนะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูอีกต้นหนึ่งนะครับ อีกต้นหนึ่งเนี่ยวิธีการปลูกนั้นจะแตกต่างกันนะครับ ต้นนี้นะครับผมใส่ ปุ๋ยรองพื้นนะครับ นี่ผมทำให้ทุกท่านดูนะครับใส่ปุ๋ยใส่แกลบรองพื้นนะครับนี่ นะครับก็เกิดอาการใบไหม้ นะครับอันนี้คือทดสอบนะครับแต่ทีนี้ผมก็จะทำการแก้นะครับไอ้คือใบไหม้ลักษณะนี้คือเกิดจากเชื้อรานะครับ นี่ครับเชื้อรา นะครับเชื้อราลักษณะนี้นะครับ เกิดจากเชื้อราในดินนะครับ ผมก็ใช้ยาฆ่าเชื้อราโรยเรียบร้อยนะครับ โดยบริเวณดินเนี่ยนะครับ สิ่งที่สำคัญนะครับ สองต้นนี้แตกต่างกันนะครับปลูกพร้อมกันนะครับ ต้นพันธุ์ซื้อมาจากแหล่งเดียวกันนะครับเป็นต้นพันธุ์เงาะโรงเรียนนาสารนะครับ แต่วิธีการปลูกต่างกันนะครับต้นนั้นจะใช้ปุ๋ยหมัก นะครับผ่านการฆ่าเชื้อราเรียบร้อยนะครับส่วนต้นนี้นะครับ ใช้เศษหญ้า นะครับ หมักโดยไม่ได้ราดน้ำยาฆ่าเชื้อรานะครับ ก็จะออกมาอาการมาแบบนี้นะครับ แล้วยอดเขาก็จะไม่แตกนะครับนี่ ปลูกพร้อมกันนะครับ ยอดไม่พุ่งเห็นไหมครับ ดังนั้นก็จะให้ทุกท่านเนี่ยนะครับก็เอาลองไปคิดดูนะครับว่าจะปลูกวิธีไหนนะครับ ทีนี้ผมก็จะทำการแก้ไขนะครับผมเพิ่งโรย เชื้อราไปเมื่อวานนี้ฝนตกนะครับ เนื่องจากพายุเข้านะครับแล้วก็แบบนี้อาการแบบนี้นะครับต้องเร่งหายามาฉีดนะครับ ป้องกันแมลงด้วยนะครับถ้างั้นอาจจะทำให้ ต้นเสียหายได้นะครับ นี่ครับสำหรับต้นเงาะนะครับตอนนี้น่าจะปลูกได้เกือบทุกพื้นที่แล้วนะครับ 3-4 ปีก็ได้กินผลผลิตนะครับบางต้นก็2 ปีนะครับ ขึ้นอยู่กับว่าเราใส่ใจดูแลมากเท่าไหร่นะครับสิ่งที่สำคัญ 1. ปลูกใหม่นะครับ ต้องทำที่บังแดดนะครับ หรือว่าปลูกต้นกล้วยนะฮะให้เป็นพี่เลี้ยงแบบนี้นะครับเนี่ยผมก็ปลูกต้นกล้วยให้เป็นพี่เลี้ยงนะครับ 2. ห้ามใส่ปุ๋ย 3. รดน้ำให้เพียงพอ รักษาความชื้นนะครับ 4. นะครับ ใช้ยาป้องกันโรค เชื้อรานะครับที่มากับดินนะครับ ว่าระยะที่ปลูกใหม่เนี่ยนะครับรากเขายังไม่ขยาย รากยัง ไม่แข็งแรงพอนะครับเพิ่งเข้าออกจากถุงเพาะชำใหม่ๆ นะครับดังนั้นเราต้อง ใส่ใจเรื่องพวกนี้นะครับ หลังจากที่ต้นเขาโตแล้วนะครับก็จะดูแลง่ายสำหรับต้นเงาะนะครับ นี่ครับ ก็ เลยมาถ่ายคลิปให้ท่านดูนะครับไม่ได้เข้าสู่ เรื่องของการเกษตรพอสมควรนะครับก็จะสลับ กันไปนะครับกับการ ไหว้พระท่องเที่ยววัดนะครับ ทำเกษตรไปนะครับ วันหยุดก็พักผ่อนเที่ยววัด ไหว้พระทำบุญไปนะครับ อันนี้คือวิธีของ เกษตรกรนะครับ เดี๋ยวมีอะไรคืบหน้าผมก็จะมาอัปเดตให้เรื่อยๆนะครับ หลังจากที่ใส่ยาฆ่าเชื้อราแล้วนะครับ ว่าต้นนี้จะเป็นอย่างไร นะครับ อันนี้ก็ถือโอกาสมาตอบคอมเมนต์ทุกท่านนะครับ เป็นคลิปวิดีโอแล้วกันนะครับ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับ คลิปนี้ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ